สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันแล้วกับน้องกุ๊กไก่จ้า <laughs> มาแล้วมาแล้วอีคิวชังมาแล้วจ้า วันนี้น้องกุ๊กไก่จะมาทำ อาหารชาววังอีกแล้วค่ะ เราจะทำเป็น ผัดผักบุ้งค่ะ Curry Morning นะคะหรือ Morning Curry อะไรสักอย่างนี่แหละเออผักบุ้งนะคะ หรือ Chinese ผักบุ้งนั่นแหละ Chinese curry อะไรก็ว่ากันไป หมูสับค่ะแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูกระเทียมกระเทียมหมดจ้ะพี่น้องค่ะเหลือสอง เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปช้อปปิ้งแล้วอ่ะเหลือสองกีบนี่ ดีกว่าไม่มีจ้ะจริงๆแล้วใครมีเยอะก็ใส่เยอะแล้วแต่เราชอบนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ palm sugar นะคะ แป้งนัวไม่ต้องถามถึงขออนุญาตเด็ดผักบุ้งก่อนจ้ะการจะผัดผักบุ้งให้อร่อยเราไม่ต้องใช้มีดหั่นนะคะถ้าเราใช้มีดหั่นมันจะไม่ได้รสชาตินะคะ เด็ดเลยใช้มือนะคะ by hand นะจ๊ะ ไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอ พูดมากมีแต่คนเกลียดขอพูดดีกว่านะคะ มีปัญหาไหมคะ <laughs> อาหารง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ easy cooking เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะกุ๊กไก่เป็นคนง่ายๆไม่เยอะนะคะ มา แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดแล้วนะคะผักบุ้งนี่ล้างก่อนนะคะเราต้องเอาไปล้างนะคะ แต่อันเนี้ยมันมันอยู่ในตู้เย็นหลายวันมันเลยเป็นช้ำๆเนี่ยมันเย็นเกินพี่น้องจ๋า แล้วก็เด็ดเอาแต่อ่อนๆมันนะคะอันไหนแก่เราก็ทิ้งไป เสร็จแล้วพี่น้องหายไหมไม่ต้องมาก วันนี้จะวันนี้จะกินกับข้าวต้มกุยนะคะนึกอยากกินข้าวต้มนึกอยากนึกนึกอยากซดอะไรที่มัน ร้อนๆนะคะ ผัดผักบุ้งกินกับข้าวต้มกุยดีกว่านึก แล้วก็จะทำเอ่อ อันนี้ด้วย ปลาร้าฝรั่ง จะยำปลาร้าฝรั่งใส่ยังไม่มีอะไรหั่นพริกขี้หนูใส่แล้วก็บีบมะนาวใส่แค่นั้นละค่ะ ชูรสก็ใส่ตามตัวเราชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ โอเคค่ะเสร็จแล้วเรามาทำการตำพริกดีกว่านะคะ พริกขี้หนูค่ะใส่ตามที่เราชอบนะคะกระเทียมตามที่เราชอบมีสองกีบเองจ้ะ มีน้อยเราใส่น้อยนะจ๊ะเรามัธยัสถ์นะจ๊ะ เปิดตัวดูดแป๊บหนึ่งค่ะ เอาน้ำน้ำมันดีกว่า อันนี้มีน้ำมันอยู่ เดี๋ยวนะเวลาทำกับข้าวปุ๊บพ่อใหญ่ก็จะเข้าครัวทันทีเลยนะเวลาเราผัดอะไรที่มันฉุนๆน่ะนางจะชอบตามเข้ามา แล้วนางก็จะมาจาม มาไอ ใส่กะปิค่ะ อันนี้ผักบุ้งไม่เยอะไม่ใส่เยอะหรอกค่ะ ใส่แค่นี้ใส่กะปิ แป้งนัว หนึ่งกระสอบ น้ำตาล ตามชอบ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เอาไว้นี่ก่อน ตั้งไฟก่อนนะจ๊ะใส่น้ำมันแล้วนะคะในหม้อมีน้ำมันแล้ว นะ ก็รอผัดเครื่องแกงก่อน A whole new world. น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานจ้า <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะในช่วงรอน้ำมันเดือดแล้วขออุ้ยเห็นพุงไหมเห็นเออ คือท้องแล้วนะคะสามเดือนสี่เดือนแล้วหาผัวยังไม่ได้เลย เชียงเมืองกันกูรู้กูที่นะ กูกินมา พวกเราเก่ง ใส่เลยค่ะน้ำมันร้อนแล้ว ผักกรอบไม่รอแล้วนะ หอมจังเลยอ่ะ นะคะเดี๋ยวก่อนใส่หมูสามชั้นเลยจ้า ใส่หมูสามชั้นนะคะ หมูสับค่ะไม่ใช่หมูสามชั้นพูดผิดจ้ะ หมูให้สุกก่อน แค่ผักบุ้งใส่นะคะ พริกก็ใส่ได้เลยจ้ะ เพิ่มสีสัน ชูรสสักหน่อยก่อนกลัวมันไม่พอ เพราะเจนนี่เขาชอบทานชูรสนะคะ ชิมก่อน เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกหน่อยนึง เอาผักลงเลยนะเหมือนผัด เห็นไหมคะ ผัดบุ้งกับผัดกะปินะคะจะใส่กุ้งสดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ใส่หมูสับอันนี้จะทำข้าวต้มกุยโอเคนะคะกุ๊กไก่ไปแล้วพี่น้องค่ะกล้อง